ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักราชแบรนด์ Official นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับแม่ครัวนะคะ หัวไม่ป่าค่ะ นะคะมีเมนูอะไรกันนะคะ เมนูที่จะให้พี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดอันงานซอยมื้อนี้ก็สิมีทอดปีกไก่ทอดน่องไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม วิธีการแกงไก่ก็ต้องคั่วก่อน แล้วก็ส้มตำ ส้มตำนะคะ อันนี้คือส้มตำด้านนู้นนะคะ
มายกเอาโลดให้สิย่อได้ แต่ของข่อยสิ
ส้มตำ
เออคนละทางก็อยู่บนหน่อยบอกกองไว้บนเลย
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ยังไงมันเด้อ
ไปถามแม่แม่พะเนี่ยผู้ใดปลูกผักอีตู แม่คุณบ่ขายของ
เอาอีตัวมันอึดเดี๋ยวนี้
ผักอีตูไปสร้างพญาดำ
มันก็ต้องได้ใส่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มใส่เดี๋ยวนี้ไปถาม
เต็มอยู่
แม่แม่เพิ่นเฮียนผู้ใดปลูก
แม่ว่าแม่อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับผู้ชายหรอก
เอา
ผู้ชายกินแกงไก่บ่บัดนี้
แม่เก๋มีบ่
ถาม
พ่อเป็นตนายเด้อ อันยังก็จะเป็นผู้ใส่
อยากกินแต่ของเล่า
เนี่ยนี่หลายเมนูมันกินบ่คือกันตัวลูกกินอันนึงพ่อกินอันนึง ทอดไก่ มันสุกแล้วเฮาก็กินก่อนเลยเฮาอยาก มักเลิศบ่ หน่อไม้ส้มนะคะ
มาส่งไม่มาถาม ต้องผ่านปีมาดู
ก็ว่าตั้งไว้เทิงหันหน่อไม้ส้มมันจังสูง
เมนูอย่างแม่นะหันหลาก่อน
แกงไก่สนอไม่ส้มทอดไก่ผัดหมี่ส้มตำ
อันลำไยมีเกียร์ป่ะค่ะ
เกียร์ผู้ใดน้ำผู้ใดน่ะ
น้ำไผคือสี่ไปสี่ไปเอาน้ำไผกี่เกียร์เกียร์ไปเขาบอกว่าไปสี่นะ
เอาเกียร์
ตัวนี้ถ้วยขาวๆตั้ง
นี่เกียร์
มีอันนึงเนี่ย
โอ้สบายเนี่ยมาเป็นไก่
ผักแป้นมีแล้วเด้อผักแป้น
แป้นมีแล้วผัดหมี่
มีน้อยเดียวแล้วเนี่ยตัดมาอีก
อิ่มกันนี่ดอกว่าอิ่มกันก็ทอดปลาทอดหยังเนาะ
ไอ้ล่วง ยืนโทรศัพท์ให้หนูเนี่ยเดี๋ยวหนูไปซื้อผักอีตูข้าวเดียว
ซื้อในยายเจี๊ยบดูแลด้วยนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ
มันคือเอามากาวเนี่ย
ทุกคนดูแท้ จังว่าติดมันบ่ มันมีหน้าเสด็จเสด็จใบบ่
เอ้าซื้อบ่หลาย
เตรียมเรียบร้อยนะ
ไปซื้อแต่น้ำไม่เก๋
เกียร์ใครถาม
นี่
เอาลง
แต่ว่าแม่เก๋เราบอกว่าให้บอกยายแต่ว่าต้องแบ่งออกมาแต่มาเริ่มมาละ10 บาทมายังไง
เออยายเจี๊ยบไปดูแลด้วยลงแจรถอยู่หน้ารถ มีปูนเนี่ยจังบ่มาเนาะสูงเดี๋ยวจะไปหาผัวฝรั่ง ก็อยากได้ผัวฝรั่ง
มาแต่มือหอย
เขาเฮ็ดเวียกที่งานกันหนีไปเที่ยวกันคนน่ะ
เราไปหาผัวฝรั่ง
โอ้ยหามึงเอ้ย
ผัวฝรั่งว่าเขาก็สิบ่เอาออกก็โยนโยนยุ่งสั่นน่ะ
โอ้ยหาเขามากูเยอะ
โอ้ยบ่เด้อเขาสิยันออกจากห้องหั่นล่ะ
ไก่ประมาณ6ตัวนะคะ
ไม่เดาก็บ่ได้
โอ้ขวดแล้ว
แม่พ่อจำเป็น
ขวดแล้วขวดแล้วจำเป็นนี่ ขวดแล้วทอดใจเย็นๆได้ทอดไปเรื่อยๆ
คั่วไปเรื่อย
หาอยู่
ฟ้ามันสิเสียนี่
โอ้สองมันนี่จะแกงจอยกันก็น่าขวดแล้วไหม
แม่แต่เห็นอย่างแม่แต่
มันเปียกมันไม่มีชุดเด้อ
<laughs>
บ้านเราอยู่ไกลลูกแค่เลยบ้านเราอยู่ไกลแค่นี้ยายสองแม่ไหวเด้ บ่ได้อยู่กับยายเด้
เดี๋ยวนี้ล่ะเห็นไหม
เจ๊ก็อยู่ดีๆ
ๆมีที่ถ้วยเดียวสิเกลือนี่
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปให้กับมันเลยพ่อเราเนาะ
ว่าพูดถึงว่า
ตั้งแล้วก็เห็นแล้วสูซี่ไป
เดี๋ยวหาถุงเกลือ
เป็นซอ
แม่ถุงเกลืออยู่ใส่
ยกสอบมา
เดี๋ยวหาถุงเสือกัน
มันจะมาหาอยู่นี่มันบ่มีอยู่หัน
บ่รู้แล้วสิหาเนาะไปใส่อย่าเอาอันน้อย ว่าบ่เอาอันนี้เอาอันนี้ได้ใส่เกลือ <laughs> อันนี้คือเกลือนะคะกำลังจะไปเอาเกลือ เกลือ บ้านดุงเค็มทุกเม็ด เกลือเกลือไปเด้อ ไม่เอิดไม่อยากเลยค่ะเกลือ เทลงไปเลยไหมคะ
โอ้ยเป็นบ้าจริงคุณ
ก็ยังพยาพารามัน
ได้
จะเอ๋หนังคนสวย จ้าจ้าตามสบายค่ะนั่นละดีแล้วคุณน่ะสร้างคุกในเฮาตำบักหุ่ง แซ่บเป็นตะไน
บ่เป็นตารอด
คนเป็นอาชีพ
สากน้อยพวก
มันไม่ชีวิตชีบ้าหายมันสินัวบ่บุญนั่นน่ะ
บอกว่าสากมันผสมครบก่อนนะ
มาพริกดิบดิมาพริกแห้งจำไปใส่ไป เรียกมาพริกแห้ง
ตำใจน้ำ
ต้องเอาพริกแห้งได้ใส่จังซี่
ไปหยัง
พริกแห้งใส่นี่ไหม
อืม ใช่ตอนครัวนี่ติ
โอ้ยก็สิครัวนี่ละครัวแล้วก็บ่สิใส่คุณใส่พริกแห้งไม่เยอะ
ว่าเขาไอ้ล้วนไปเรื่อยๆไหมก่อน
แม่นล้วนโหลดให้มันสุก
ล้วนมันสุกก่อน
ไก่ก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ
ใส่เวลาเป็นชั่วโมงนี่
สุกแล้วบอกฉันด้วยนะคะฉันต้องชิมคนแรกนะคะ
ซิมใบเตยนะ
<coughs> โทรหาอีเบอร์ดู มึงสิหน้าฉันมากเลยครับ
มันท่านได้อาบน้ำมันมาใส่สูทมือขึ้น
มึงบอกมันเลยต้องเปล่ามาก ไก่ค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวหนูก็ต้องหาถุงนะคะไปใส่เศษ มาเพิ่นกำลังเฮ็ดพริกแกงกันสิแล้วแล้ว <coughs> ไม้กวาดด้ามที่อยู่ข้างหน้าด้ามละ200หรือ180นะคะ เพราะว่าเพิ่นสายถ้ามาหยุดเพิ่นเข้าหนูก็ได้เลือกอันที่ยาวๆสันเขาคาบเดียว ก็เลยเอาอันที่ยาวๆให้พระนะคะ FC สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ส่งออกมัน
ส่งหยังไรอ่ะแท้ กินได้หลายให้มันเบิด
สื่อบ้าง
เด้ มันเป็นหยังคือบ่กินอันนี้ มันบ่มัก
มันมีแต่กาแฟ
ของมันเบิดแล้ว <laughs> เขามักจั่งซั้น ฟักทองของหวาน
เอาตับไก่ไปใส่คะ
ฮะ
ตับไก่คือบ่มี <laughs> ไม่เอาไปปิ้งดิ
บักเอ ตับไก่ไปใส่ ตับไก่ไปใส่
ว่าคนมาความจะจำเต้จะว่าเขาว่าจำหุ้งอย่างนี้
ฮะ
ตับไก่บ่มีติ
มีบ่ล่ะ
มี
ไปดูซิมีตับหรือเปล่า
แต่ไต
เราบ่ได้เอาตับมาให้เด้เนาะ
มานำกัน
โอ้ยเขาไปกินแล้ว
เอา
มีแต่ไตอยู่นี่
แม่นหมดค่ะแม่น
แล้วก็เอาไปกินให้หยัง
ผู้พักผู้มีผู้ปลูกได้ใส่แม่ ฉันปลูกฉันร้อยไม่เห็นฉันบางงานก็ได้ฉัน
ฮะ
นี่ก็ได้
บ่
ซอยก็บ่เห็นมีตับมันมีแต่ไต นี่แหม่
บ่แล้วบ่ได้เอาตับมาให้เฮาหรอ
มันมีแต่ไตเด้อเอ
เฮ้ยเราซอยใช้น้ำกันนี่ละ
แต่อายุมันคือบ่เห็นตอนมันดินั่นเห็นบ่แต่ไต
มันก็ซอยตอนนี้มันใส่หมดได้ดินั่นละ
นี่ไตนี่แต่ไตคนมันได้กับไตไต
ตับบ่มีเพิ่นบ่ได้เอาตับให้เฮาบ่ฮะบ่มีก็บ่ใส่เฮานะเอาจะไปไหนคะ จ้า
เอาเด็กกับมาสิเด็กกันนะค่ะเด็กค่ะเด็กกันนะ
เพิ่นปิ้งแล้ว
เนาะกูวางสัตว์
เพิ่นปิ้งแล้วค่ะตับเพิ่นเอามาอยู่เพราะว่าได้ถืออยู่
คุณอะกูว่าเขาวิ่งอยู่เหรอวะ
เอียงเอียง
จอน
ครับพี่สินั่งทานเลย
เดี๋ยวหนูไปเอาทัพพีมาให้
ทัพพีมาให้หน่อยทัพพีติโยซอน
สัพพีติโยชยันตุเอียงก็ว่าไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
ว่าเป็นพวกไหน
ค่ะ
อันนี้บ่แม่นเสียงเด้ที่สายไฟเด้นี่ ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่สุกหรอก
เออมันเป็นเสียงไป
ถอดเทอร์ซัมนี่ได้
แม่นเขาจะทอดใจเย็น
แม่ครัวหัวป่า
พี่แข็งคือบ่ไว้
พี่แข็งก็ใส่แม่มาแล้ว ตรงที่ล้างถ้วยอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ผักกินกับลาบ
จ้า25แม่จะขึ้น25จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะคะ กันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปให้น้องเคซี่23 24 นี้นะคะ บุญมหากฐินนะคะ